ค่ะ ดิฉันแสงจันทร์ไลออนเพชรเกษม 2021 กรุงเทพนะคะ นายกก่อตั้งค่ะ ดิฉันเป็นไลออนมา 10 กว่าปีแล้วค่ะ ไลออนมีแต่ให้นะคะ เราให้ด้วยใจค่ะ ไม่มีเงินเดือนนะคะ ทุกท่านเข้ามาในนี้ค่ะ มีแต่ใจเท่านั้นค่ะ กับน้ำมันรถนะคะ ไม่มีใครมีเงินเดือนนะคะ เราทำบุญทำกุศล แล้วก็ อยากเชิญชวนเพื่อน ที่รู้จักหรือไม่รู้จัก ถ้ารู้จักว่าเป็นไลออนเนี่ยเชิญเลยนะคะ มาเป็นผู้ให้ด้วยกันค่ะ มาเป็นผู้ให้ผู้ด้อยโอกาสนะคะ เราช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยก็ถือว่าดีแล้วค่ะ ประเทศไทยคนไทยด้วยกันช่วยกันนะคะ เรารักไลออนเรารักคนไทยค่ะ เราสามัคคีกันค่ะไลออนสามัคคีกันนะคะ แล้วก็ทุกท่านที่มาในนี้ค่ะ ไม่มีค่าแรงก็มีแต่ใจเท่านั้นค่ะ กับท่านผู้ว่านะคะ ท่านผู้ว่าสุรวีเป็นปีนี้ท่านเป็นผู้ว่าที่ใจดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ